โฉมปี สองพันสิบห้า สภาพนี่ผมบอกเลยว่า สภาพเดิมๆนะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับสวยๆนะครับ ของแต่งไม่ค่อยมีนะครับ เน้นสภาพเดิมๆมากกว่านะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งไม่ถึงหมื่นโลนะครับ สวัสดีครับ พบกันกับร้านโก้มอเตอร์นะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศฟ้ามีครึ้มๆมาเลยนะครับ แต่ก็ยังมีใจรักที่จะรีวิวนะครับ คันนี้ ลูกค้าบอกว่าอยากดูรีวิวมานานแล้วนะครับ ก็คือเอ่อเป็น BMW F แปดร้อย R นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ โฉมปี สองพันสิบห้า สภาพนี่ผมบอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับสวยๆนะครับ ของแต่งไม่ค่อยมีนะครับ เน้นสภาพเดิมๆมากกว่านะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งไม่ถึงหมื่นโลนะครับ นี่นะครับ สีเดิมนะครับ เป็นสี ขาว เอ้ยน้ำเงินน้ำเงินขาวนะครับ นี่นะครับ จะดูสวยๆนะครับ สีไม่เคยถลอกไม่เคยลอกนะครับ คันนี้ไม่เคยล้มไม่เคยชนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นไฟ หน้านะครับ เป็นไฟหน้าธรรมดานะครับ นี่นะครับ โคมไฟจะดูสวยๆใสๆนะครับ ไม่มีเหลืองนะครับ คันนี้ มีดีทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ กระจกนี่อยู่ครบนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เรือนไม้อ่าเดี๋ยวเรามาดูเรือนไม้ก่อน นี่นะครับ สภาพเรือนไม้ยังดูสวยๆนะครับ นี่นะครับ เอ่อเห็นหรือเปล่า
คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียง เก้าพันเก้าร้อยสิบสาม กิโลนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ
สภาพตัวถังนะครับ ตัวถังน้ำมัน ตัวถังน้ำมันนี่โดดเด่นนะครับ มีเหลี่ยมมีสันนะครับ ติดตั้งเป็นเอ่อ กันรอยการถังมาให้ด้วยนะครับ ส่วนที่ใครยังไม่เคยขับ ไม่เคยรู้นะครับว่า เอ้าฝาถังน้ำมันอยู่ไหน ฝาเปิดน้ำมันอยู่ไหน เขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ จะซ่อนอยู่ตรงนี้ ปกติ มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทั่วไปเขาจะอยู่ตรงช่วงกลางๆนี้ใช่ไหมครับ แต่ บี เอ็ม เอฟ แปดร้อย คันนี้ก็เปลี่ยนแนวนะครับ มาเติมอยู่ด้านข้างเอานะครับ คล้ายๆเหมือนกึ่งคล้ายๆเหมือนรถยนต์นะครับ
อันนี้ต่อไปนะครับก็ จะมาตรงที่ว่าโดดเด่นตรงที่ปกติท่อจะอยู่ฝั่ง เอ่อฝั่งขวาของตัวรถนะครับ แต่นี่คือเขาจะมาเปลี่ยนเป็นฝั่งซ้ายของตัวรถเลยนะครับ ดู โอ้โห ดูแบบ ดูดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ โซ่ส่วนโซ่ก็เหมือนกันครับ โซ่เขาจะอยู่ฝั่งขวาของตัวรถนะครับ ปกติเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้คือสลับสลับกันนะครับ ก็จะดูสวยดูเด่นนะครับ ดูสวยดูเด่นแตกต่างจากรุ่นอื่นมากนะครับเอ่อคนส่วนมากเขาก็จะมองกันประมาณนี้นะครับ สภาพโดยรวมก็โอเคนะครับ
เครื่องก็จะเป็นเครื่องประมาณนี้นะครับ แปดร้อยซีซีนะครับ เอฟ แปดร้อย อาร์ นะครับ นี่นะครับ คอท่อยัง ยังไม่เก่ามากนะครับ ยางหน้าหลังนี่ยังเหลือเยอะๆนะครับ กาบหม้อน้ำก็รังรังผึ้งเขายังดูสวยๆนะครับ ดูสวยๆโดยรวมทุกอย่างนะครับ คันนี้นี่ผมบอกได้เลยว่า เจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆนะครับ เน้นเดิมๆไม่มีของแต่งสักนิดเลยนะครับ ของเดิมจากโรงงาน โดยตรงเลยนะครับ ส่วนราคานะครับ คันนี้นะครับ BMW F แปดร้อย R นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ผ่อนก็ประมาณ ห้าพัน กว่าๆนะครับ สูงสุด สี่สิบแปด งวดนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่เพจ Facebook Go Motor นะครับ สาขาอุบลราชธานีนะครับ หรือจะ Go Motor สาขากรุงเทพก็ได้นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สี่ แปด สี่ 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 นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดคันนี้ได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์แอดก็ได้นะครับ แอด Go Motor นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนช่อง YouTube ผมก็ขอฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ เป็นช่อง YouTube Go Motor นะครับ ก็มีรถรีวิวหลายๆคันนะครับ ที่อยู่ในช่อง YouTube ถ้าอยากดูคันไหนก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ยังไงผมก็ขอฝากคันนี้ด้วยกันนะครับ เห็นลูกค้าบ่นอยากให้รีวิวนานมากนะครับ ผมก็เลยจัดให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ